ผม Akangee จากเพจ Mahaheng ประกันภัยครับ ในกรณีรถของเราครับเกิดสูญหายขึ้นมาครับ ประกันครับเขาจะใช้เวลานานแค่ไหนครับที่จะคืนทุนประกันให้เราหรือค่าสินไหมให้ครับต้องบอกก่อนนะครับว่าประกันนะครับในกรณีที่รถของเราสูญหายครับจะมีประกันประเภทหนึ่งประเภทสองพิเศษนะครับแล้วก็ประเภทประเภทสองครับถ้าเกิดว่ารถของเราครับเกิดสูญหายขึ้นมาครับ ทางประกันเขาจะนับตั้งแต่วันที่เราแจ้งความและนำหลักฐานครับใบแจ้งความมาให้กับทาง บริษัทครับแล้วบริษัทครับเขาก็จะติดตามครับจากกล้องวงจรปิดเอ่ยติดตามจาก พยานต่างๆครับเพื่อให้เราครับนำรถของเราคืนมาให้เร็วที่สุดครับและถ้าเกิดว่าไม่สามารถพิสูจน์ได้ครับหาไม่เจอครับภายใน สี่สิบห้า วันครับเขาก็ถึงจะคืนทุนประกันให้ครับผม ทีนี้ครับในถ้าเกิดว่าการคืนทุนประกันนะครับก็จะบอกกันตรงๆว่าสำหรับคนที่มีติดในเรื่องของไฟแนนซ์ครับยังผ่อนไม่หมดครับไม่ค่อยคุ้มกันครับถ้าได้ เงินจำนวนก้อนนี้ขึ้นมาครับก็รีบติดต่อกับทางไฟแนนซ์ไว้เลยครับเพื่อจะได้นำเงินตัวนี้ไปปิดค่ารถครับผมมีข้อสงสัยเพิ่มเติมนะครับฝาก ติดตามได้ในเพจ Facebook Mahaheng ประกันภัยครับพิมพ์ Mahaheng ภาษาอังกฤษ เว้นวรรคประกันภัยภาษาไทยขอบคุณครับ